สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าอดิศรลำเพลินโชว์ Official นะครับ นี่อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับที่มาถ่ายเนาะหลังจากไม่ได้ถ่ายมานาน เพราะว่า มาดูบรรยากาศนะครับ วันนี้เราซ้อมใหญ่สถานที่นี้เป็นสถานที่แรกนะครับ สถานที่เปิดวงนะครับ เราย้ายออกมาจากโดม ย้ายออกมาจากโดม แล้วก็มาตรงสถานที่เปิดวงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องๆกำลังตอนนี้ที่แรกจัดชุดแล้วนะ แต่ตอนนี้เก็บแล้วเพราะว่าลูกสาวรับเชิญกำลังจะมา น้องธนสุน ข้างบนซื้อมาแล้ว เดี๋ยวให้น้องบาสนะครับพาไปดู
นะครับมาดูบรรยากาศของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ตอนนี้กำลัง เตรียมอุปกรณ์กันฝนนะครับ ทุกคนนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ตากชุดแล้วนะครับ ตากชุดแล้วก็เก็บแล้ว <laughs> เก็บแล้วนะครับ ตากแล้วก็เก็บแล้ว แขกรับเชิญจะมาที่ ต่อเต้ยนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะครับขณะนี้เราก็ วันนี้ก็มาเตรียมพร้อม สถานที่แรกนะครับ สนามกีฬาบ้านแพง พี่ต่อเต้ยทำอะไรอ่ะ
เราค่ะ
พี่ต่อเต้ย official นะครับ อันนี้ก็เริ่ม เริ่มเอาผ้ามาปิดแล้ว เอาผ้ามาปิดแล้ว เพราะว่าวันนี้มีแขกรับเชิญ รับเชิญมาแล้ว อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่องน้องบาสเหรอ
ช่องพี่ก้าค่ะ พี่ก้า อดิศร อันนี้ก็เตรียมแล้วนะครับ เตรียมทุกอย่างแล้ว เฮ้ยทำไมไม่เก็บชุดก่อน
น้ำใส ใต้บันไดทุกล็อก ก่อนเดี๋ยวเก็บ
เก็บไม่ทันนะ อันนี้ก็ อันนี้ห้องแต่งหน้าน้องป๊อปคอร์นนะครับ กับพี่ภูนะครับ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ยังไม่เก็บนะ อันนี้กำลังยังไม่เก็บ อันนี้ก็กำลังจัดเตรียมงาน อืม
เพราะว่าจะมาลงจากฝั่งนี้แหม
อันนี้ดาราชื่อดังนะคะ
ก็ลงฝั่งนี้ก็พอดีโอ้
อะไรเด้อ ไปยุกขึ้นทางนี้
ตากตรงไหนก็ได้น่ะพอเขาตากฝั่งนั้น
ไม่ได้ไปทางนี้คือกันไม่เราก็อยู่ทางนี้ก็ขึ้นไม่เราก็ขึ้นทางนี้แต่ว่าขึ้นจากฝั่งนี้แต่เป็นฝั่งนี้จริงนะแต่ว่าค่ะมัน
ฉันฉันเต้นฟังไหนวะ แต่ฉันลงทางพุ่นน่ะ ลงทางพุ่นมันสวนไง
บางเพียงเท่านั้นดอก
ดารากำลังสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว
ดอกต้นหนูก็จะเฮ็ดงานนี่ของลูก
ตั้งแต่วิชาแล้ว อันนี้แค่อันนี้แขกรับเชิญกำลังจะมานะครับ ต้องกางไว้ก่อน ไม่งั้นก็เรียบร้อย จากชุดพรุ่งนี้ อันนี้ก็จะเป็น ของศิลปินนะคะ ศิลปินของพระเอกนางเอกนะครับ นี่ของพี่นุกเกอร์ โอ้ นี่ทุกคนนะครับ ก็กำลังจะมา ผู้รับเหมากำลังจะมา
เขาใบทายเขาใบทายผลตัวค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ถ่ายผลนะคะ
อันนี้ก็เป็นกำลังจะจัดเตรียมอุปกรณ์ของ สาวน้อยนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์กำลังติดฉากนะครับ นี่ฉากกำลังจะมา ฉากกำลังจะติดแล้ว ก็ใกล้ๆเสร็จแล้วฉาก นี่ อันนี้สถานที่แรกนะครับ โชว์ใหญ่เต็มที่วันนี้ซอดแจ้งด้วยพี่น้อง สนามกีฬาบ้านเพงนะครับ นี่ก็เครื่องเสียงก็ ตั้งตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วก็น่าจะ ได้แล้วน่าจะรันใส่ วันนี้ ช่างไฟกำลังติดไฟนะครับ นี่ ติดไฟ นี่ มีกำลังทุกคนกำลังเต็มที่อยู่นะครับ นี่ อันนี้ช่างไฟเรานะครับกำลังเตรียมไฟเตรียมอุปกรณ์ นะครับ อันนี้ก็ห้องชุดนะครับ ห้องชุดห้องขนเอ่ยอะไรเอ่ยอุปกรณ์เต้นนะครับ พวกขนพวกอะไรพวกอุปกรณ์การแสดงแล้วก็อยู่ตรงนี้หมดทุกอย่างนะครับ นี่ เราเตรียมพร้อมแล้ว อันนี้ก็ ก็ตากชุดแล้วนะครับ ตากชุดเรียบร้อยแล้วก็เก็บลงลังเหมือนเดิม ลงลังทุกอย่างเลย อันนี้ช่างจอ แอล อี ดี ก็กำลังจะติด พระเอกนะครับ ขึ้นโชว์วันนี้แหละพระเอก
พระเอกอันอัน ช่างแอร์
<laughs> ช่างแอร์ในตำนานใช่ไหม
พระเอกช่างแอร์
อ๋อ นี่ นี่ทำไมพี่นั่งลึกจังเลยอ่ะ
นี่คือเดินฟ้านั่นเป็นไง
อันนี้ก็
เห็นไหม
ครูชาทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
เราทำบ้านมุงหลังคากันค่ะวันนี้
<laughs> วันนี้แขกรับเชิญมาใช่ไหม
แขกรับเชิญมาเราต้องมีบ้านมีแบบว่ากันหลังคาค่ะ เนี่ยก็ ซ้อมซ้อมเพชรบ้านจัดสรร
อันนี้คืออันนี้ ศิลปินศิลปินเขาไม่จ้างนะครับ ก็ต้องมาเป็นแดนเซอร์เนาะ อืม
ไม่ต้องเอาผ่าจังเมตรว่ะ พอยีรอบสองหลอกเลยรอบยาวเลย
เพื่อเก็บชุดเข้ารังด้วยนะ เก็บทันไหม จะ
ตรงนี้แล้ว
ตรงนั้นตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นมันตอนนี้ติดของเขา จะนั่งอยู่ตรงไหน
นั่งอยู่ตรงนั้นแต่พอฝนมันทำไง ก็เลยย้ายมาตรงนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตังค์ค่อยซื้อผ้าเหมือนพี่ๆเขาเนาะ มีตังค์
แต่พอฝนมันมาไง
ก็เก็บลงรางก่อนเลยอันดับแรกจะเพิ่งทำอะไรก็เก็บลงรางก่อน ไม่งั้นรอไม่ทัน ไปเก็บเลยเก็บของลงรังเลย
มารับไปเก็บในโลกดีๆล้างมันแตกเห็นไหมน่ะ
อืม
แม่ เอาทายแม่
เออ
ไปเลยจะเดินไป
อ่ะไปถ่าย ถ่ายแล้วไปแล้ว
แต่มันก็ไหลไหลไปแล้วนะก้อนเนี้ย
ใช่
รอดูคน
อันนี้พระเอกแล้วนะคะ อันนี้พระเอกพี่เก่งนะคะ
โอ้ยจะมาไปได้เลย ถ่ายตอนเย็นได้ไหม
<laughs> ได้เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ อ่ะก็จะไปดูบรรยากาศข้างหน้าอีกนะเออทุกคน แล้วเราถ่ายตรงนี้ได้ไหมแบบว่า
ถ่ายรูปให้หน่อย
อย่างนี้ได้ไหม
กดสีขาวถ่ายรูปให้วิดีโอแหละ ถ่ายให้มันเห็นเวทีมาหน่อย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่ก็แขกรับเชิญนะครับนี่ แขกรับเชิญกำลังจะมา อันนี้ก็
ตอนนี้พี่ๆคนบอยก็เร่งงานครับ
อุ้ยอุ้ยปลาแหลบ
พี่ๆคนบอยก็ ถือว่าเราซ้อมตากฝนไปด้วยในตัวนะครับ ออกงาน <laughs> ออกงานตากฝน ซ้อมตากฝนไปด้วยเลย อ่ะ จะปิดคลิปแล้วแหละ อาหารกล้องมา ขอบคุณทุกคนนะครับ ยังไงก็ ต่อจากนี้ไปก็จะเริ่มถ่ายคลิปถ่ายอะไรแล้วนะครับ เพราะว่า ว่างแล้ว ก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่ถ่าย เพราะ ซ้อมก็หนักไม่มีเวลาถ่ายเอาเวลาไปพักผ่อนซะส่วนมากครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย ตอนนี้จะกลับมาทำ YouTube แล้วนะครับ เต็มตัวแล้วเหมือนเดิมจะกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับ
มีตากล้อง
อย่าเพิ่งหายไปไหนนะ ยังใครที่ติดตามอยู่ก็ แชร์ไปให้ด้วยนะครับว่ากลับมาทำคลิปแล้ว ต่อไปต่อจากนี้ไปก็คือก้าอดิศรลำเพลิน Official นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ
ขอบคุณครับไปแล้วนะครับ
ครับ